ความเข้าใจผิดในเรื่องของเมตตาทำให้เกิดความทุกข์ได้ทั้งผู้กระทำและผู้ถูกกระทำ ขอแนะนำแนวทางที่ถูกต้อง ของเมตตาตามหลักธรรมและข้อคิดเพื่อให้รู้เท่าทันการอ้างเมตตาที่ผิดเพี้ยนไป เมตตาที่แท้จริงและทางที่ถูกต้อง เมตตาในทางพุทธศาสนาเป็นหนึ่งในพรหมวิหารสี่ มีความหมายว่า ความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข หรือความเป็นมิตรที่บริสุทธิ์ใจ เป็นอกุศลมูลวิรัตคือการละอกุศลมูล นั่นคือความโลภโกรธและความหลงได้ชั่วขณะที่จิตเป็นเมตตา แต่เมตตามีข้าศึกไกลคือความพยาบาทและข้าศึกใกล้คือเสน่หา ซึ่งเราควรระมัดระวัง เสน่หาคือความรักแบบ ใคร่ มีกิเลส ซึ่งเจือด้วยความเห็นแก่ตัว ความคับแคบหรือความอยากได้มาเป็นของตน ตัวอย่างประเด็นของความเมตตาที่เป็นความปรารถนาดีบริสุทธิ์ใจ กับความหลงผิดที่อ้างเมตตา ซึ่งเจือด้วยกิเลส เจตนาหลัก เมตตา ที่แท้จริงมุ่งให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มีความสุขอย่างแท้จริง ความหลงผิด มุ่งหวั่น ผลตอบแทน คำสรรเสริญ การยอมรับ ประเด็นเรื่องของความรู้สึก เมตตาที่แท้จริงจะเย็นสงบ ผ่องใสไม่ยึดติดในผลลัพธ์ ความหลงผิดในเมตตาคืออึดอัด คาดหวังน้อยใจเมื่อไม่ได้ดั่งใจ จะโกรธหรือตัดพ้อ ประเด็นการกระทำเมตตาที่แท้จริงให้โดยไม่ผูกมัด ไม่ทวงบุญคุณ ไม่รู้สึกเหนือกว่า เมตตา ที่ถูกอ้างเพราะหลงผิด เพราะฉันเมตตาเธอ ใช้คำพูดที่สร้างภาระทางใจ ประเด็นต่อตนเองเมตตาที่แท้จริงมีสติปัญญา เป็นเมตตาที่ฉลาด วงเล็บไม่ไร้เดียงสา ความหลงผิด ยอมให้ถูกเอาเปรียบโดยเข้าใจผิดว่าเป็นเมตตา ตัวอย่างกรณี ลูกอ้าง ว่าเมตตาต่อพ่อแม่ วงเล็บความหลงผิดในหน้าที่ สิ่งที่ลูกทำ วงเล็บที่ผิด ฉันดูแลพ่อแม่แล้วถือว่าเป็นความเมตตาอย่างยิ่ง ซึ่งมักมาจากความรู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่า หรือทำไปเพราะเป็นภาระที่ต้องทำ แสงสว่างทางที่ถูกต้อง การดูแลพ่อแม่ตามหลักธรรมคือกตัญญู วงเล็บความรู้คุณ และกตเวที วงเล็บ การตอบแทนคุณ ซึ่งเป็นพื้นฐานของมงคลชีวิต 38 ประการ เป็นหน้าที่ด้วยความเคารพรัก เมตตาที่แท้จริงในบริบทนี้คือ การดูแลด้วยความรัก และปรารถนาให้ท่านสุขสบายอย่างยิ่ง โดยไม่ถือว่าเป็นการให้ แต่เป็นการตอบแทนที่ควรทำอย่างยิ่ง ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีการทวงบุญคุณ ตัวอย่างกรณีเมตตาเพื่อทวงบุญคุณ สิ่งที่ทำวงเล็บที่ผิด สิ่งที่ฉันทำให้เธอนี้เพราะฉันเมตตา เธอควรสำนึกไว้ แสงสว่างทางที่ถูกต้อง เมตตาคือธรรมที่บริสุทธิ์ ไม่เคยมีเงื่อนไขและไม่เคยทวงบุญคุณ การให้พร้อมกับเงื่อนไขหรือทวงบุญคุณนั้น ไม่ใช่เมตตา แต่เป็น ความโลภอยากได้การยอมรับการตอบแทน หรือมานะความถือตัวการยกตนแฝงอยู่ ถ้าให้แล้วต้องทวงนั่นหมายถึงจิตขณะนั้นไม่ได้มีเมตตาบริสุทธิ์ มีแต่ความคาดหวังเจือปน ซึ่งเป็นทุกข์ ข้อคิดสำหรับผู้ถูกกระทำ เพื่อให้รู้เท่าทัน สำหรับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของการอ้างเมตตาที่ผิดเพี้ยน ควรใช้ปัญญาและสติ เพื่อเข้ามาพิจารณาปกป้องไม่ให้ตัวเองแบกรับภาระทางใจ โดยพิจารณาเจตนาที่แท้จริง จงถามตัวเองว่าการกระทำของเขาทำให้เรามีความสุขจริงหรือไม่ หรือทำให้เรารู้สึกเป็นหนี้บุญคุณรู้สึกอึดอัด สิ่งที่เขาอ้างว่าทำด้วยเมตตามาพร้อมคำพูดตัดพ้อเหยียดหยามหรือผูกมัด นั่นไม่ใช่เมตตา แต่คือพันธนาการ เมตตาต้องมาพร้อมปัญญา ขอระลึกไว้ว่าเมตตาไม่ใช่ความโง่ และเมตตาไม่ใช่การยอมให้ถูกย่ำยี หากการกระทำที่เขาอ้างเมตตานั้นสร้างความเสียหาย หรือทำลายศักดิ์ศรีของคุณหรือผู้อื่น คุณมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธและปกป้องตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิด การวางเฉยต่อการ ที่เขา อ้างทวงบุญคุณ เมื่อมีคนมาทวงบุญคุณหรือสร้างภาระทางใจด้วยการอ้างเมตตาให้ระลึกไว้ว่านั่นคือกิเลส ที่เป็นความทุกข์ของเขานั่นเอง เราสามารถน้อมรับความปรารถนาดีที่มีเจตนาที่ดีจริงๆ และวางเฉยต่อการทวงบุญคุณได้ เพราะการให้ที่บริสุทธิ์ย่อมไม่ต้องการการตอบแทน การที่ท่านได้ทำสมาธิและแผ่เมตตาแล้วจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการใช้สติปัญญา พิจารณาเรื่องอย่างนี้อย่างลึกซึ้งและไม่หลงไปตามคำกล่าวอ้างของผู้อื่น ขอให้ท่านมีสติปัญญาในการแยกแยะเมตตาที่แท้จริงจากความหลงผิดได้ตลอดไป